ทุกท่านเห็นตอนนี้จะเป็นภาพของที่ทางการเกาหลีเหนือปล่อยมาผ่านทางสถานีโทรทัศน์สถานีข่าวแห่งชาติของเขานะครับก็จะเป็นภาพการปล่อยเราจะเห็นภาพขีปนาวุธเนี่ยถูกปล่อยขึ้นมาจากใต้น้ำ นะฮะถูกปล่อยขึ้นมาจากใต้น้ำก็ แล้วก็ภาพของเรือดำน้ำที่กำลังโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำนะครับ นี่เป็นภาพ ที่เราเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นการทดสอบยิงขีปนาวุธจากใต้น้ำอย่าง แน่นอนซึ่งเกาหลีเหนือเปิดเผยผลการทดสอบออกมานะฮะแล้วก็ภาพเรือดำน้ำชั้นซินโป ทำให้ผู้ติดตามสถานการณ์ทั้งหลายนักวิเคราะห์ทั้งหลายก็เริ่มที่จะทำการวิเคราะห์กัน ออกมาว่าเอ๊ะ แล้วขีปนาวุธที่ยิงครั้งนี้มันเป็นของใหม่ของเก่าหรือเป็นอะไรกันแน่มันแสดงออกมาถึงหมุดหมายหรือว่าความสำเร็จของเกาหลีเหนืออะไรอย่างไรหรือไม่ นะครับก่อนอื่นผมจะขอนำเสนอภาพ นะท่านใดที่เห็นภาพอยู่นะครับ ขอนำเสนอ ภาพของ เส้นทางยิงนะครับเส้นทางยิงเป็นภาพจำลองเส้นยิงขีปนาวุธก็คือซินโปเนี่ยอยู่บริเวณทางตะวันออกของเกาหลีเหนือนะอยู่ในทะเลนะครับยิงไป590กิโลเมตรตกที่บริเวณทะเลญี่ปุ่นหรือชื่อหนึ่งเราเรียกว่าทะเลตะวันออกก็ถ้าท่านได้เห็นภาพก็เห็นว่ามันไม่ได้ห่างจากญี่ปุ่นเท่าไหร่เลยนะครับ ถ้าดูจากภาพคาดคะเนด้วยสายตามันก็อาจจะห่างญี่ปุ่นสัก จุดที่กระสุนที่ขีปนาวุธตกเนี่ยอาจจะห่างญี่ปุ่นสัก400กิโลเมตรอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้วัดดีๆนะครับ ทีนี้เมื่อเราดูภาพคร่าวๆแล้วในการยิงจากซินโปไปยังทะเลตะวันออกเนี่ยซึ่งระยะทางที่ผมลากเส้นให้ดูก็คือ590กิโลเมตรนะครับสำหรับความสูงของขีปนาวุธที่ขึ้นไป บนอากาศเนี่ยคือขึ้นไปที่ความสูงสูงสุดที่60กิโลเมตร มันก็ทำให้เกิดนี่เป็นภาพนะครับ มันก็ทำให้เกิดการ เรียกได้ว่าวิเคราะห์กันออกมาเป็น2แนวทาง ใหญ่ๆนะครับ2แนวทางใหญ่ๆก็คือ แนวทางแรกนะครับ แนวทางแรกเขาคิดว่า มันน่าจะเป็นขีปนาวุธแบบเดิมที่เกาหลีเหนือเคยผลิตออกมาแล้วก็เคยทำการทดสอบแล้วเป็นขีปนาวุธชนิดที่ยิงจากใต้น้ำที่เคยทำการทดสอบแล้วหรือไม่ก็คือเป็นขีปนาวุธในตระกูล พักกุกซองนะครับถ้าท่านเห็นรูปนะครับพักกุกซองซึ่งเกาหลีเหนือเคยทดสอบพักกุกซองมาแล้วก็เลยเดาจากรูปร่างกันว่ามันน่าจะเป็นพักกุกซอง3หรือเปล่านะดูจากรูปร่างเทียบกันกับรูปที่2ที่ผมเห็นนะครับ แต่ว่าพักกุกซอง3เนี่ย มันยิงได้ 1,900 กิโลเมตรนะครับ ก็เลยคาดการณ์ว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นพักกุกซอง3หรือเป็นพักกุกซอง1ก็คือตระกูล SLBM หรือการยิงขีปนาวุธจากใต้น้ำเนี่ยมันเป็นขีปนาวุธตระกูลพักกุกซองนะครับแต่ว่า ระยะของขีปนาวุธตระกูลพักกุกซองอ่ะมันเกิน 1,500 กิโลเมตรเกือบทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นพักกุกซอง3 4 5และเป็นขีปนาวุธขนาดใหญ่ นะอันนี้เป็นคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับจึงมีความคิดกันว่าอันนี้เป็นภาพผมขอนำภาพจากบลูมเบิร์กนะครับ เป็นความเป็นไปได้หรือไม่ว่าการยิงขีปนาวุธเมื่อวานนี้จะเป็น หรือว่ามันเป็นการยิงขึ้นไปบน วิถีสู่กระสุนวิถีที่สูงขึ้นหรือเป็น trajectory ที่มันเป็นมุมเราเรียกว่าเป็นมุมใหญ่นะครับผมจะเรียกว่ามันเป็นมุมใหญ่คือ ท่านนึกถึง โปรเจกไทล์เนาะถ้าเรายิงมุมเล็กยิงแคบมันก็ไปไกลใช่ไหมถ้าเรายิงขึ้นไปสูงๆมันก็ตกใกล้ใกล้ลงเป็นได้หรือไม่ที่เขายิงด้วยมุมยิงใหญ่ๆทำให้ ระยะจาก 1,900 กิโลเมตรด้วย ขีปนาวุธแบบ พักกุงซอง3เนี่ย มันจึงเหลือระยะที่590กิโลเมตรโดยยิงขึ้นไปที่ความสูง60กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นไปได้หรือไม่อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือก็มีนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์ออกมาว่า จริงๆแล้วมันเป็นขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือ มีอยู่แล้ว นั่นแหละแต่ไม่ใช่พักกุ๊กซอง นะครับคุณโจเซฟเดมซี่เนี่ยเป็นนักวิชาการที่ปัจจุบันเป็นนักติดตามนักวิเคราะห์แล้วก็เป็นนักวิชาการในเรื่องของการแพร่ขยายอาวุธนะครับ ให้กับทาง IISS International Institute of Strategic Study นะครับ คุณ โจเซฟเดมซี่เนี่ยก็เลยทวีตนะทวีตวิเคราะห์แล้วก็ใส่ไว้ในทวีตว่ามันน่าจะเป็น หรือว่ามันจะเป็นจรวดที่มีอยู่แล้วแหละแต่ไม่ใช่พักกุ๊กซองเพราะว่าดูจากขนาดเมื่อดูจากขนาดนะครับในรูปที่เห็นเนาะ ใหญ่สุดเลยคือพักกุ๊กซอง5เล็กสุดลงมาใหม่ที่สุดตอนนี้คือพักกุ๊กซอง6ส่วนตัวตรงกลางเนี่ยที่เป็นเหมือนจุกขวดเนี่ยก็คือพักกุ๊กซอง1นะครับ เมื่อเป็นแบบเนี้ยเมื่อเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็เป็นไปได้ว่ามันไม่ใช่ พักกุ๊กซองหรือเปล่า และยิ่ง เมื่อไปดูระยะที่ยิงนะฮะแล้วก็ดูลักษณะ ของตัว ขีปนาวุธรูปร่างของมัน มันคล้ายกับขีปนาวุธตระกูล KN มากกว่านะครับถ้าท่านใดสังเกตใน Facebook Live แล้วก็ใน YouTube นะครับ ขีปนาวุธตระกูล KN จะมี KN 23 24 25 นะครับซึ่งมันเป็นขีปนาวุธระยะใกล้ระยะปานกลางใกล้นะครับ ระยะปานกลางใกล้คือที่อยู่ที่ระยะประมาณ 300-500 กิโลเมตร ซึ่งเมื่อดูและพิจารณาเมื่อเอามาเทียบกันแล้วก็พบว่า มันคล้ายกับขีปนาวุธ ตระกูล KN 23 มากที่สุดนะครับ เขาเอาลองรูปมาเทียบกันทั้ง ตัว guiding หางทั้งดูรูปร่างเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยใกล้เคียงกันเลยกับตัว KN 23 โดยแล้วระยะยิงก็ใกล้เคียงกันด้วย จึงโจเซฟเดมซี่จึงวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ว่าจรวด ขีปนาวุธที่ยิงในครั้งนี้น่าจะเป็นขีปนาวุธ KN 23 ที่ถูกนำมา modify นะครับนำมา modify ให้สามารถยิงใต้น้ำได้ เมื่อเป็นเช่นนี้นั่นแสดงว่า ขีปนาวุธที่นำมายิงใต้น้ำในครั้งนี้มันมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมเพราะเราที่บอกว่าเขาเคยทดสอบพักกุ๊กซองทั้ง3 4 5มาแล้วในการยิงพักกุ๊กซองเนี่ยซึ่งจรวดพักกุ๊กซองขีปนาวุธพักกุ๊กซองเนี่ยมันเป็นขีปนาวุธขนาดใหญ่ นะครับตัวขนาดของมันใหญ่ แต่ทีนี้เมื่อมันมีขนาดเล็กลงอ่ะมันก็เป็นประเด็นที่น่าจะต้องนำไปวิเคราะห์ต่อว่า เมื่อขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือนำมาทดสอบมันมีขนาดเล็กลงขีปนาวุธที่ยิงในเรือดำน้ำนะครับมันมีขนาดเล็กลง มันก็จะเกิดเป็นประเด็นว่าเมื่อมีขนาดเล็กลงข้อดีของมันคือมันจะทำให้สามารถบรรจุได้มากขึ้นหรือไม่ หรือการที่ทำให้มันมีขนาดเล็กลงก็เพราะว่าต้องการที่จะให้มันบรรจุใช้งานในเรือดำน้ำได้จริง ทำไมถึงมี2ประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่า อย่างที่เราเคยพูดไปในตอนออคัสนะครับตอนเรื่องสนธิสัญญาออคัสเนี่ยว่าขีดความสามารถในการใช้เรือดำน้ำที่บรรทุก อาวุธนิวเคลียร์หรือบรรทุกขีปนาวุธที่ยิงจากใต้น้ำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกชาติจะมีและทำกันได้ง่ายๆแล้วก็ไม่ขายให้กัน แน่นอนว่าเมื่อเกาหลีเหนือประกาศว่าเขามีขีดความสามารถตรงนี้ซึ่งทุกคนก็ไม่เคยเห็นว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนก็คิดว่า โอเคคุณมีขีดความสามารถในเรื่องของขีปนาวุธคุณมีขีดความสามารถในเรื่องของจรวด อันนี้เราไม่เถียงคุณมีความสามารถในเรื่องของนิวเคลียร์ตอนนี้แหละน่าจะเป็นที่ยอมรับแหละเพราะอเมริกายังยอมคุณเลย แต่ ขีดความสามารถอย่างอื่นโดยเฉพาะในเรื่องของเรือดำน้ำทุกคนก็มองว่าเกาหลีเหนือมันมีเทคโนโลยีที่น่าจะยังเป็นเทคโนโลยีเก่าอยู่หรือเปล่าแล้วการที่จะยิงขีปนาวุธจากเรือดำน้ำเกาหลีเหนือทำได้จริงๆหรือเปล่า นะครับนี่เป็นประเด็นอย่างหนึ่งเนาะ ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะฮะ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย การทดสอบขีปนาวุธในครั้งนี้เราจะเห็นว่า ดูจากในภาพในภาพนะครับเราจะเห็นว่า1เราเห็นภาพขีปนาวุธโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ แต่เราไม่ได้เห็นว่าแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วขีปนาวุธถูกยิงจากเรือดำน้ำจริงๆ หรือ ขีปนาวุธถูกยิงจากแพลตฟอร์มทดสอบที่ติดตั้งอยู่ใต้น้ำกันแน่ ทุกท่านลองดูถ้าท่านใดติดตามชมอยู่ใน YouTube หรือใน Facebook นะฮะท่านลองดูว่าจะมีภาพที่เห็นว่า ขีปนาวุธพุ่งออกไปในขณะที่มีการปล่อยหรือว่าหลุดออกมาจากตัวแพลตฟอร์มปล่อยอะไรสักอย่างหนึ่งหลุดออกมาจากตัวท้ายขีปนาวุธนะครับมีการหลุดออกมา เพราะฉะนั้นแล้วจึงมีการคาดการณ์กันว่าเอ๊ะหรือว่าการทดสอบขีปนาวุธเมื่อวานเนี้ยมันไม่ได้เป็นการยิงจากเรือดำน้ำจริงๆแต่เป็นการยิงจากแพลตฟอร์มทดสอบใต้น้ำหรือเปล่า แต่เป็นมีภาพของเรือดำน้ำใช่ไหมมีภาพของเรือดำน้ำอยู่นะครับ ที่มันมีรายงานว่า เกาหลีเหนือมีความพยายามแหละที่จะปรับปรุงเรือดำน้ำเก่าที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยให้กลายเป็นเรือดำน้ำ บรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ หรือจาก SSK ให้เป็น SSB เนาะเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่บรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่ง เมื่อปี 2019 ก็คุณท่านคิมจองอิลก็เคยท่านคิมจองอึนเนี่ยก็เคยไป ดูนะครับไปดูการปรับปรุงเรือดำน้ำให้กลายเป็นเรือดำน้ำบรรทุก อาวุธนิวเคลียร์ เพราะนั้นยังเป็นไปได้หรือไม่ว่า การพัฒนาขีปนาวุธขนาดเล็กลงโดยใช้ต้นแบบคือ KN-23 มาให้สามารถยิงใต้น้ำได้มันเป็นความพยายามเพื่อที่จะสามารถให้พัฒนาระบบอาวุธที่ยิงจากใต้น้ำโดยเรือดำน้ำที่ตัวเองมีอยู่ได้จริงๆเพราะว่าเมื่อมันขนาดมันเล็กลงก็สามารถที่จะบรรจุทำได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมที่ใช้ ตัวขีปนาวุธขนาดใหญ่พักกุ๊กซองที่ยิงได้เป็นพันกิโลเมตรแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยขนาดที่ใหญ่ช่องที่ใหญ่ที่อาจจะทำให้เรือดำน้ำปฏิบัติงานได้ไม่เต็มที่อะไรหรือไม่อย่างไรนำมาสู่การพัฒนาตรงนี้หรือเปล่า นะครับ ก็เป็นไปได้หรือรวมไปถึงการพัฒนาตรงนี้ก็เพื่อทำให้สามารถที่จะปรับปรุงให้ระบบ อาวุธบนเรือดำน้ำของเขาที่เป็นเรือดำน้ำบรรทุกพลังงานบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย มันบรรทุกกระสุนได้มากขึ้นหรือไม่อย่างไร อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องถูกตั้งคำถามกันสืบเนื่องต่อมาว่า อ๋อ การทดสอบครั้งนี้มันเล็งเห็นไปถึงว่าเทคโนโลยีของเรือดำน้ำของ เกาหลีเหนือเนี่ย มันคืบหน้าพัฒนาไปแล้วหรือไม่หรือจริงๆแล้วอาจจะยังไม่คืบหน้าพัฒนาหรือเปล่าก็มองได้ทั้งสองมุมนะครับ คำถามว่าแล้วทำไมการพัฒนาระบบอาวุธนิวเคลียร์ที่ยิงจากใต้น้ำถึงสำคัญนะครับ ก็ต้องบอกว่า เรือดำน้ำนั้นขีดความสามารถของมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ ไป ที่ต่างๆได้โดยที่ โดนตรวจจับได้ยากนะจะบอกว่าล่องหนโดนตรวจจับไม่ได้เลยก็คงไม่ใช่แต่ว่าโดนตรวจจับได้ยากเนาะเราไม่รู้ว่าเรือดำน้ำไปอยู่ที่ไหนอย่างไรและการค้นหาเรือดำน้ำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะพอทราบอยู่แล้วนะครับแม้แต่เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งขนาดใหญ่มากๆเนี่ยมาดำอยู่ในประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่าเราจะหาเจอนะครับแต่เราเขาเคยมาฝึกมาอะไรกันอยู่นะมันก็เป็นตัวอย่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เมื่อเรือดำน้ำ มีขีดความสามารถในการยิงอาวุธนิวเคลียร์หรือยิงขีปนาวุธได้นั่นเท่ากับว่าคุณมีฐาน ปล่อยขีปนาวุธรวมไปถึงฐานปล่อยอาวุธนิวเคลียร์ที่สามารถจะ ล่องไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกโดยที่ถูกตรวจจับได้ยากหรือกว่าจะถูกตรวจจับได้คุณอาจจะเข้าที่ตั้งยิงไปแล้วหรือยิงขีปนาวุธไปแล้วถึงจะถูกตรวจจับได้ด้วยซ้ำเพราะแล้วมันถึงจำเป็นอย่างมากกับขีดความสามารถตรงนี้ที่ เกาหลีเหนือซึ่งต้องการที่จะต่อกรกับสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องมีเพราะว่า ก็ทำให้คุณสามารถที่จะถ้าคุณยิงขีปนาวุธ ICBM ระยะไกลข้ามทวีปจากเปียงยางออกไปเพื่อจะยิงไปฮาวายหรือยิงไปวอชิงตันเนี้ยสมมุติมันยิงได้ถึงนะ มันก็โอ้กว่าจะยิงไปถึงมันก็ถูกตรวจจับถูกระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกาซึ่งวางเครือข่ายไว้ทั่วโลกก็ต้องบอกว่าเขาเป็นก็ต้องยอมรับตรงนี้นะว่าขีดความสามารถตรงนี้ของอเมริกามันดีที่สุดในโลกดีกว่าทุกชาติในเรื่องของการป้องกันภัยจากขีปนาวุธเนี่ยเพราะว่าเขาวางเครือข่ายเรดาร์วางเครือข่ายระบบสกัดกั้น ไว้ทั่วโลกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการมีตรงนี้ก็ทำให้โอกาสความเป็นไปได้ในการที่จะสร้าง first strike capability คือการโจมตีก่อนและได้ผลด้วยนะ การโจมตีก่อนแล้วก็ได้ผลด้วยว่า อาจจะโจมตีอย่างไร อาจจะโจมตีได้อย่างไรและการโจมตีนั้นมันสามารถที่จะหลุดลอดระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือระบบป้องกันขีปนาวุธของอเมริกาได้หรือไม่ซึ่งถ้ามันทำได้ นัดเดียวมันอาจจะสร้างผลความเสียหายที่คุ้มค่าต่อเกาหลีเหนือแล้วก็ได้นะครับมันก็เช่นเดียวกันกับที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวการ ทดสอบ ขีปนาวุธที่ปล่อยจากอวกาศของจีนใช่ไหมครับที่ทาง Financial Times เขาทำรายงานออกมานั่นถ้าซึ่งจีนออกมาปฏิเสธแล้วว่า จีนออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่นะบอกว่าเป็นการเพียงการทดสอบ กระสวยอวกาศที่สามารถบินขึ้นไปแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้เท่านั้น ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอย่างไรแต่ถ้าสมมติว่าเราตั้งสมมติฐานว่าจริงแหละจีนทดสอบอาวุธที่ปล่อยจากอวกาศจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นความพยายามคล้ายๆกันกับเกาหลีเหนือนี่แหละก็คือความพยายามในการที่จะทำอย่างไรที่จะเอาชนะ ระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกาที่ วางไว้เป็นเครือข่ายทั่วโลกอย่างเงี้ยได้ เพราะว่าเขามีระบบเนี้ยที่ดีที่สุดในโลกแล้วการหลุดรอดเข้าไปได้1นัดหรือ2นัดมันก็เป็น first strike capability ที่ดีอย่างที่2ถ้าทดสอบการปล่อยจากอวกาศได้สำเร็จก็เท่ากับว่ามันเป็นการสร้างขีดความสามารถในการสร้าง second strike capability มันเป็นหลัก มาใช้มาตั้งแต่สงครามเย็นแล้วนะครับเรื่องของการป้องปรามกันด้วยอาวุธนิวเคลียร์เนาะคือใครที่มีอาวุธนิวเคลียร์เท่ากับว่าคุณมีขีดความสามารถในการโจมตีก่อนโจมตีครั้งแรกทุกคนสามารถที่ยิงใครก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่รอดหรือผู้ที่จะมีขีดความสามารถในขั้นต่อไปได้จะเอาชนะได้ก็คือผู้ที่มีขีดความสามารถในการโจมตีรอบที่2ระลอกที่2คือ second strike capability ก็คือต่างคนต่างยิงใส่กันแล้วคุณจะเหลืออาวุธในมือคุณเยอะ มากน้อยแค่ไหน หรือว่า ต่างคนต่างโจมตีมาแล้วคุณยังจะเหลืออาวุธมายิงคนอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณยังเหลืออีกฝ่ายเขาอาจจะย่อยยับไปแล้วยิงคุณรอบ2มาได้แล้วคุณก็อาจจะเป็นผู้ชนะในสงครามนิวเคลียร์ครั้งนั้นก็ได้ มันเป็นหลักการประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยการวิเคราะห์ในเรื่องของเรือดำน้ำบรรทุก ซึ่งสืบเนื่องมาจาก การทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งนี้ของเกาหลีเหนือจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นประเด็นที่น่าสนใจและก็สำคัญนะครับ